ต่อเนื่องให้ลูกค้านะครับสำหรับโปรโมชั่นล้อแลกล้อจาก Avirax Forge นะครับซึ่งเป็นการต่อโปรโมชั่นจากร้าน RePower นะครับก็สำหรับลูกค้าที่จับจองเข้ามาภายในเดือนกันยายนไม่ทันนะครับในเดือนตุลาคมนี้เราก็ยังต่อเนื่องโปรโมชั่นนี้ครับให้เพื่อนๆที่อยากได้ล้อ Forge น้ำหนักเบามีมาตรฐานการผลิตที่ดีนะครับมีการ test คุณภาพนะครับเรื่องการ test ความแข็งแรงนะครับไม่ว่าจะเป็น Dynamic Radial Test Impact Test นะครับหรือว่า Cornering Test ก็แบรนด์ Avirax แบรนด์นี้นั่นเองนะครับที่สามารถผ่านด่านทดสอบจนได้มาตรฐาน TUV เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับก็สำหรับคันนี้นะครับก็เข้ามาต่อเนื่องสำหรับโปรล้อแลกล้อนะครับเป็น Volvo V60 นะครับตัว T8 Plug-in Hybrid นะครับก็เป็น PCD 5 รู108 นะครับก็สำหรับ Volvo เองเนี่ย PCD จะไม่เหมือนรถยุโรปยี่ห้ออื่นๆนะครับก็อาจจะเหมือนจะหาล้อยากเนาะแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากนะครับที่ RePower เรามีมากมายหลายรุ่นหลายลายเลยละครับล้อ Forge ล้อ Flow Forming สำหรับ Volvo นะครับมีไว้บริการเพื่อนๆ Volvo สายซิ่งสายครอบครัวอย่างแน่นอนครับก็คันนี้เลือกเป็นแบรนด์ Avirax Forge นะครับเป็นโปรโมชั่นล้อแลกล้อเลือกเป็นลาย GL 502นะครับคันนี้จะเป็นขนาด 19 นิ้วนะครับส่วนตัวยางเนี่ยเลือกเป็นตัวโยโกฮาม่านะครับรุ่นใหม่ล่าสุดในวันนี้ผมใส่เสื้อโยโกฮาม่ามาพอดีกับคันนี้เลยนะครับก็จะเป็นตัว Advan Sport V108 นะครับซึ่งเป็นตัวยางสำหรับรถ Plug-in Hybrid ก็ได้นะครับรถไฟฟ้าก็ได้นะครับตัวยางด้านในจะมีตัวโฟมช่วยลดเสียงนะครับก็ขนาดยางคันนี้จะเป็น 235 40 R19 นะครับก็จะเป็นขนาดที่เหมาะสมสำหรับเจ้า Volvo คันนี้นะครับเดี๋ยวติดตั้งล้อสวยๆน้ำหนักเบามีคุณภาพการผลิตที่ดียางแบรนด์ tier ต้นๆนะครับโยโกฮาม่ารุ่นใหม่ Advan Sport V108 เข้าไปแล้วจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตามรับชมในคลิปนี้กันครับ